เบิ่งเอาครับ เอฟ ซี ปลาบ่หลายปานใดดอกปลาห้วยแค้นบ่หลายปานใด
อันจะในสิเห็นนั่นคนไทยน้ำบัน
บู ย
บ่
ในการฮะ
เห็นคนไทยน้ำแน่เอาเอาหมวก
ได้บ่สองโลสองน่ะ
บ่หมวกนะแม่คือคักแท้เลยแม่
จะจะทานทานทานไอเดียดี
คือเข้าบรรยากาศกัน
ด้านหน้าใส่ใส่ใส่เบิ่งหมวกไปได้อ่ะถือถือ
คือว่าเห็นแน่ เออถือเพิ่นมันเงินนี่มันสุดยอดเลยโอ้ย
ไอเดียมันดีจริงๆนะครับ
โอ้โห
ป้องกันแดดได้ดีนะ
สุดยอดเลย
เมื่อนี้มาเบิ่งปลานี่เมื่อนี้เจ้าหน่อยสิจี้ปลาให้ เอฟ ซี กิน
เขาจะติดใจหมวกเดี๋ยวนี้
เขาจะติดใจหมดมันบอก
ผมว่าแมนจังซั่น
เจอแล้วบ่สองโลสองน่ะ
นี่ละที่เจอกับงานนี่ละ
มือนี่เลยอืมแก้ไป
รับรองว่าเกิน
ฮะ
เกิน
เกินสองโลสองนั่น
สองหรือสองเกิน
โอ้โห บ่อยากว่า เขาบ่มีการงมบ่เฮ้ยนี่ห้าวอย่างเดียวบ่
เดี๋ยวฟ้าว
ฮะ
มันซูนอยู่บ่
ถ้าต่ำผู้แล้ว
ห้าวอย่างเดียวบ่
ถ้าต่ำผู้แล้วจึงสิมีการงม
บรรยากาศเป็นตามมวลอะไรพี่น้องเอ้ยน้ำ พอดีพอดีแต่ว่ามื้อนี้บ่าวนี่บ่ได้อันนั้นสแตนบาย
สัญ สัญญาคักต้องให้คน
อันนี้
ถ่ายทำนี่ลงน้ำ
บ่ต้องใส่เกงพร้อมในเฮ็ดคือมื้อนั้นนั่น
บ่ ให้มีลูกโป่งเกิดขึ้นน้ำขางอุ้งลุงอิงลิงนั่นล่ะ
โอ้ย โอ้ยบ่อยากว่าอันเนี้ยมันอันนั้นให้แต่ผมเฮ็ดหั่นล่ะ
ง่อย
อุ้ย
เจ้าของของแท้เฮ็ดจึงว่าคัก
ของแค่นั้นจะรวยพุ่นน่ะ
แม่นของปลอมบ่เฮ็ดมันบ่เฮ็ดบ่คือ โอ้ยมันก็แล้วทนแล้วซั่นแบบ
อุ้ยโอ้มาไปเบิ่งไปนำกัน
ไปปลด
นั่นแม่
ไปปลดไปปลด้
โอ ย
กำลังล้อมครับกำลังล้อม
บ่ถึงบ่ถึง
ไม่ใช่ละ
มาดังไฟอ่ะ มาดังไฟ ถ้ากุตกี้เราไป มันหกอ่ะ มันหก ไฟดับ
คำพอดี
ต้องเอานอนลงแล้วก็ค่อยเอาลงพื้น
อยู่ไป
โอ้โหปลายังครับนี่ปลาปากไผ่บอก
เราหมดไฟหมดมันก็น่าโยกกับมันดาบแล้วเป็นเงาแล้วจะได้ลง
โอ้
เบิ่งเสยแล้วข่อย
พูดลงไปว่าแกงปลาขึ้นมาเหมือนว่าต้องแฮนะสนุก
คือบ่สู้ไง
ชูนอยู่อยากเห็นตัวหนึ่งอยู่ จิกตีด้วยได้ได้ไปได้
เลย
ฮึบ
ดึงดึงเอาบันดึงเอาบัน
ห้าวบ่ห้าวบ่ ห้าวเลยบ่
บ่ห้าวแล้ว ดึงดึงไป
ย่อๆซะก่อน
จังไร
พึ่งช่วยแห่นั่น เออเขาจะยกขึ้น
เอ้ย
ดูคัก
เออ น้องนางน้องนาง น้องนางน้องนาง เอฟ ซี
ข่อยว่าแล้วมาปี
มือเอานี่มาเสียนั่นเด้
โอ้โห
จะมือมานะพ่อเฒ่าสิหาเอาแนวออกซิเจนมานะ
อืม
เอาปลานะจักสิบตัวปล่อยซาพูดเด้อ
เอาตัวไข่ๆเห็นบ่
โอ้ย
ห้าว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 
นี่เด้ลองปลานางหมด
ฮะ
หมองเฮือแล้วเอาไปปีนั่นน่ะ กับไอ้ที่มาเอากับอันนั้นน่ะบ่แม่นบ่ ปีก่อนน่ะ
เอาฟังพูดแล้ววะเขาเอารอบก่อนนะ
ที่ที่เขาได้ปลานางบ่ได้ว่ากับไอ้ดีบ่เด้เด้
หาลักหาลักมาซัก
หาลักมาซักยางขี้เหงื่อ นี่เด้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  เด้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  เด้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  จับอือหือ ไปยังอันนั้นแล้วเห็นน่ะมันดิ้นน่ะ
ปากกากับตัวใหญ่เนาะ
ดู
ตัวไม่แห่อีกอยู่ไปซื้อ
เฮ้ยล่ะน้องใส่
พูดพื้นนั่งอยู่นี่พื้นนั่งอยู่นี่พื้นนั่งอยู่นี่
คู่คู่
พื้นนั่งอยู่นี่กูทั้งหลัง
แห่เจ้าว่า
โอ้ย
คาดเขียว
แขนแขวมันยัง
ปลา ปลาเก็ดแลบเขาเอิ่นปลายังครับนี่
ปลาจีน
ปลาจีน
มันกินมันปลากุ้ม
เออปลากุ้มปลากุ้มปลากุ้ม
เออมื่อนั้น
คันปลาจีนมันตัวยาวๆใหญ่
น้องนั่น
อือหือ
ปลากุ้มนี่
เอาเอาเอากระมัง
สุดยอดนั่นเลย
เรากระมังมาใส่
สุดยอดสุดยอดเอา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 หอยปังก็มีแต่หน่วยใหญ่เนาะ
มันบวกค่อยได้
โอ้แต่การ
ไปที่นี่ก็ได้
อู้ดาบดาบอุ้ยอุ้ย
เพียงเลย ปลาตองบอกไม่ โอ้โห
เอามาเปลี่ยนมาไอ้พูดแม่ลุงละว่า
โอ้
บอกหลายเทื่อเลยหมอนี่ เออ
รายการอะไร
ตายแล้วโอ้ยปล่อย
มือนั่นเห็นได้ว่าสอมรถให้ลุงว่าเอาหัวแข็งมันว่างสนุกดอกอยากให้ลุงมาหมา กูไปจับเบิ่งหัวรถว่าเอายิงเนี่ยนี่
อื้อหือ
โอ้มันขับรถมันก็ได้
ปลาคักปลานี่
โยนลงหันเลย
บ่ว่านแห้งสิแต่สะอ่อนน้ำเขาหลายกว่านี้อยู่
มันหลายอยู่แต่เฮาบ่สะออนดอกอันนี้ก็พากันกินโลด กินจังได
โอ้โห เฮลี่ เอาท่า
แฮลีดเพิ่นนั่นแฮลีดเพิ่นแฮลีดนั่นเพิ่นนั่นซ้ำ
เฮลี่บ่ทิ้ง
ดวงมีไม้พร้อมนะ
บ่มีไม้ล่ะ
ทิ้งอย่างว่ากระแยงบ่เหรอ
บ่ดวงหนึงน่ะมันมันบ่มีไม้
เออดวงมีไม้เจ้าเอาไป เจ้าฟันจะหนี
ไว้ใส่ดวงอันนี้ก็งอ
โอ้ เอฟ ซี คักขนาดได้มื้อนี้นะ ปิ้งปลาฮ้อนๆ โอ้
ยังฮ้อนอยู่
บ่ได้เว้า
โอ้นายกไปจอบแล้วบัด <laughs> อันใด
ด่วนเลยช่วงนี้เพราะว่าเขาเพิ่นเพิ่นด่วน
เพิ่นสิย้ายไปหม้องอื่น
เออ สิสิย้ายแล้วนี่
พี่ตัวนี้น้ำหรือยังไง
ย้ายแล้วนี่ จักจักห้วยบ่ห้วยนะบางเทื่อมัน บางเทื่อกระเพาะมันเต็มก็มีได้นี่อัดตัวนี้เข้าไปแล้วนี่
แก้วตำบักหุ่งก็ความเด้อ
เอาซัดเอาแก้วมาเอาแก้วมาอันนั้น
เอาแก้วมาเสริมก่อน
เออเพื่อตำบักหุ่งมันจะเต็มกระเพาะก่อน
บ่ได้จัก มื้อแลงมึงนอนนอกแล้วล่ะ กูจะเอามานอนหน้าห้องน้ำพุ่น
ยังมันจะหากง่าย
เออ
บ่แม่นดอกเราเราสิไปนอนหน้าห้องน้ำมันจะหากง่ายว่าซั่น
มันว่าบ่ไปมันว่าคันแกนอนหน้าห้องน้ำนั่นว่า มันยาก
ปลาตะเพียนนี่อันเป็นแบบ ไส้อันนั้นเลยไหม ไส้เห็ดปลาสุ่มนะ
นี่ปลาส้มเพาะเนาะ
แม่นมันในมันในไส้มันงามๆเลย
กินข้าวก็บ่จังดึง
กินข้าวกัน
ปั้นกินข้าวซะก่อน
เหลือแต่ดึงก็ดึง
ไอพี่พักผ่อนเด้อได้ละจานหนึ่งนี่ กินข้าวซะก่อน
ดึงมัน
มันคือบ่เอาเข่าลงมา
มาได้ได้พอมาที่หนึ่งเลยได้
ให้
ปลามันจะมาแม่นแน่โดดเราจะกระซังเนี่ย
ทิ้งมาแม่ถามมาพี่แม่
โอ้แน่นอนขนาด
ดูตัวข้างนอก
โดดเราจะกระซังเสือ
นี่ห้องให้เขามาเลยพวกเขาบ่ได้เมื่อ
ไว้ได้เอายัง
เขาเอาเอาเข้ามา
ผมว่ามันมาติดหนึ่งเลยครับบักใจสิ
เอาข้าวมาน้ำเด้อ
มือแรกมึงนอนนอกได้บ่แม่ ย่ำขนาดนอนนอก บ่ได้เว้าหยอกมาน่ะ
เขาไม่ได้มีเลยเราหาเบื่อ
บรรยากาศได้การลี
ฮ้อนก็ฮ้อนบ่ได้
ฮ้อนฮ้อน
ยังฮ้อน
บ่ค่อยฮ้อนมาได้เรามีแว่นกันแดดพร้อมได้ บ่ฮ้อนนี่
บ่อาศัยมันห่มน้ำน้ำแว่นได้
เออกันแดดได้เนาะ แดดก็บ่ค่อยฮ้อน แต่ว่าถ้าสังเกตเบิ่งใบบักบัวนี่กรอบหมดแล้ว บ่ได้เหลือ
ฮะ
ช่วงนี้แดดเที่ยงฟ้ายัง ยังมี
อันใด
เออให้เดี๋ยวให้เขา
เอาแบบนั้นบ่
ให้เขาโพสแหให้เขาโพสเร็วๆก่อนดิ
เออเอากระสัน ฮะ ได้อยู่เอามาโลด ถึงหลายมันจะไปหยังไปกรอกกระเรียบไป